คลิปนี้นะครับเราจะมาทำแรงที่สุดของทาจิ ไงเจ้า carry น้อยขอลองหน่อย มาแบบ ulti แบบตรงๆ ปึ้งแล้วปาดเลยได้ปะ อุ้ย 4,300แล้วก็ไปสับต่อกดรอ เข้าไปไม่โดนแต่ว่าเข้าไปปาดสับเข้าให้ จากที่ผมอ่าน skill มาแล้วลอง test อยู่ 2-3 รอบนะครับผมก็ได้รู้ว่าความแรงของทาจิครับขึ้นอยู่กับ damage ทั้งนั้นเลยครับ rune นะครับผมใส่เป็นซอส 10 เม็ดนะครับ Assassinate แล้วก็ Dragon Claw เน้นพลังโจมตีเยอะๆครับและพลังแฝงครับผมเอามาเป็นตามนี้เลยครับเนื่องจากทาจิเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในด้านของการทำความเสียหายจริงนะครับกระสอบทรายของเราในวันนี้ครับคือเทนที่มีเลือดอยู่ 15,492 ครับและมีเกาะอยู่ 1,105 หน่วยครับแต่เกาะมันจะไม่จำเป็นเลยครับเพราะผมรู้ว่าเพื่อนๆอยากจะเห็นทาจิที่ปาดแรงที่สุดเราจะไม่สนความถึกไม่สนอะไรทั้งนั้นครับเราจะไปแรงที่สุดอย่างเดียวเลยดังนั้นครับไอเทมมันจะง่ายมากคือแบบนี้ดาบแดงทุกเล่มใช่ครับวันนี้เราจะออกดาบแดง6เล่มกันครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับคลิปของมาลอสเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาจิปาดแรงเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันก่อนนะครับ skill ของทาจินะครับพอปลดผนึกแล้วเนี่ยครับก็จะทำ damage สร้างความเสียหายจริงนะ 1,000 หน่วยนะครับบวกอีก 3,344 หน่วยที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะปาดแรงขนาดไหน ปึ๊บขอปาดหน่อยครับ 4,482 แล้วถ้าปาดตอนเลือดต่ำกว่า 50% นะครับ ขอลองหน่อยซิ ขอลองหน่อยซิ ขอตีหน่อย ปึ๊บ 5,800 นี่คือแทงที่โคตรแทงเลยนะขอปาด4มุมชึบ ชึบชึบปาด ปึ๊บ ulti อีกเท่าไหร่ ulti 4,000 แล้วเราก็ปาดโอ้ยคือแทงยังยืนไม่ไหวอ่ะจริงๆเราสามารถเพิ่มความแรงด้วยหัวร้อนขึ้นมาอีกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเพิ่มหัวร้อนมามันจะแรงขนาดไหนกดหัวร้อน ulti ปึ๊บแล้วปาดเลย โอ้ย 4,900 แล้วถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งนึงอ่ะต่ำกว่าครึ่งนึงแล้วเรากดหัวร้อนฟาด 6,400 เดี๋ยวผมจะลอง1 combo เต็มๆให้ดูนะ เดี๋ยวลองตีดูครับปึ๊บ4ทีครับ ปึ๊บกดหัวร้อน ฟาดไป 4,900 กระโดดอีก 4,900 ยังไม่ทันได้ปาดอีกรอบเลยแต่ว่าครับนี่คือคอนเทนต์เฉยๆนะครับเตือนอีกครั้งนะครับว่าอย่าเอาไปเล่นจริงนะครับเพราะว่าทาจิเนี่ยต้องการความถึกความนัวด้วยนะถ้าเราไปทาง damage ล้วนอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับแท้งยังขนาดเนี้ย carry จะเป็นยังไงวะไหนเจ้า carry น้อยขอลองหน่อย มาแบบ ulti แบบตรงๆ ปึ้งแล้วปาดเลยได้ปะ อุ้ย 4,300 แล้วก็ไปสับต่อกดรอ เข้าไปไม่โดนแต่ว่าเข้าไปปาดสับเข้าให้ เดี๋ยวเรามาเรียงไอเทมกันใหม่นะครับผมชิ้นแรกนะผมจะออกเป็นรองเท้ากัน CC ก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นดาบแดงให้หมดทุกเล่มเลยนะครับผมแล้วเราค่อยขายรองเท้ากัน CC นะถ้ามีโอกาสนะครับขึ้นดาบแดงเป็น6เล่มนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมจริงดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆมากกว่า 50 แพ็คในเว็บเติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมายได้ตลอด 24 ชั่วโมงต้อง Golden Termgame เท่านั้นเอาละครับเราเข้าสู่เกมแล้วครับสำหรับแรงที่สุดของทาจิ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงคือสารภาพก่อนนะครับว่าผมเล่นทาจิไม่เป็นนะครับเป็นการป้องกันตัวว่าคือผมเล่นไม่เป็นจริงๆโอ้ คุณอุ้ยผมทำตัวน่ากินทำตัวน่ากินและจังหวะนี้ยังไงอะยังไงอะยังไงยังไงยังไงล่ะครับเอ้ยเบียร์ร้านผมชิ้นแรกนะครับผมขึ้นเป็นรองเท้ากัน CC มาก่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นเอาแล้วล็อกไข่โคตรสวยละจังหวะนี้
ล้างของแล้ว
มันล้านผมอีกแล้วอะเก็บแตกได้แล้วผมเก็บแตกกับดาร์ก พร้อมแล้วผมซัดเลยไงผมซัดไปก่อนหนึ่งทีแล้วผมโดดใส่ต่อไงกดต่อไงกดต่อไง3 2 1จังหวะแบบนี้มัน สับเข้าให้ไอ้ เป็นไงล่ะ เฮ้ยล็อกขาล็อกขาล็อกขาแล้วตัดต่อจะปะ สุดยอด
มีแค่สามอันนี้
นี่ไงเฮ้ยมีล็อกขาป่ะ ขอเก็บแต่งหน่อย ขอเก็บแต่งหน่อยขอเก็บแต่งหน่อยอ้าวที่ตายแล้ว แล้วไงตอนนี้ผมอันติเข้าไป
หลอกแบบดิจิตอล
อุ้ยโอ้โหมันจุกเรา มันเจ้าลุกผมปาดแล้วผมแดด ผมไม่ได้คิววะ เฮ้ยยังไงตอนนี้เอาเลยฆ่าเลยเพื่อนแล้วผมอันติปึ้งผมกดรอแล้วผมปาด2ตัวปับแล้วผมเข้าไปตัวหลังแล้วผมสับอยู่อีก1ตัวแล้วผมพยายามตีอยู่เรียบร้อย เชี่ย
เฮ้ย
5-0อ้าวแล้วดาบแดงชิ้นแรกผมมาแล้วคุณอุ้ย
อย่าไปบอกเขาดิ
ผมอยากไฟว่ะ
ว้าว ไปก่อนไปก่อนไป
ฝากกันหน่อยครับ
กำลังไปครับกำลังไปครับลงมาแล้ว
ได้เลย
ลงมาแล้วแล้วผมกดรอผมกดอันตีเข้าไปปึ๊บแล้วผมปาดแล้วก็แดดต่อเชือบตัวนั้นตาย
เอาว้าวไม่ได้
อุ้ย
แล้วจังหวะนี้ตีอยู่ตีอยู่แล้วพยายามเก็บ stack อ๋อไม่มี stack แล้วกูท่าหนึ่งไปเอ้ยไม่พอแล้วคุณอุ้ยไม่มา
ไม่ พี่อุ้ยอยู่ไหนอะพี่อุ้ยอยู่ไหนอะ
ป้อมแตกมันจะวาร์ปยังไงล่ะ
โอ้ เฮ้ยแล้วตรงนี้ผมมีไฟไงแล้วผม ปาด มาดิ
ไบโอต่อไบโอ
มาต่อไม่รอแล้วนะแล้วผมปาด แต่ผมเกิดขึ้นมาฆ่าอีกเกิดขึ้นมาฆ่าอีกทำไมอะ ทำไมเล่ามาดิ เอ้ยหมดแล้ว อ้าวแล้วตอนนี้ครับผมก็ฟาร์มจนได้ดาบแดงเล่มที่2แล้วมาพวกเราพร้อมยัง เฮ้ยแล้วผมเข้าไปอันติใส่แล้วผมปาดใส่ตัวนี้หูเลือดลงเป็นข้อ
โอ้ยผมโดนยก
แล้วผมยังฟัดอยู่ฟัดอยู่
ผมโดนยก
แล้วตอนนี้ครับผมก็ได้ดาบแดง3เล่มแล้วเดี๋ยวเราไป test damage เล่มที่3กัน จัดดิจัดดิผมกดรอแล้วผมโดดใส่เลยผมโดดใส่เลยแทงก็แทงเหอะอุ้ยแทงก็ลงเป็นข้อข้อเป็นแข้งแล้วผมตีอยู่ผมตีอยู่ แดดใส่แล้วผมสับต่อชุบสวยแต่ผมไม่มีอะไรแล้วผมหมดแต่ผมจะนัวอุ้ยผมไม่มีผมหมดแต่ผมได้อยู่ ยังไงยังไง หมดดี
เฮ้ยตรงกลาง
เฮ้ยแล้วตอนนี้ครับผมได้ดาบแดงเล่มที่4แล้วคนดู ไปกันดีกว่า ตายอย่างเงี้ยได้ปะ
โอ้ยเชี่ยมันเอาดาร์ก
เฮ้ยแล้วช็อตนี้ไม่เอา dark ผมเปิดเข้าไปปั๊บแล้วผมแย่งได้ไงแล้วผมปาดอุ้ยตายสอง ขอปาดอีกทีนึง ตัวนี้ผมขอได้ปะผมขอซัดได้ปะแหมเอนโซนายจะหนีไปไหน นายจะหนีไปไหน ขอตีหน่อยขอตีธรรมดาก็ได้เอ้ย
คลิปเลยที่มัน
และตอนนี้ครับผมดาบแดงเล่มที่5ผมมาแล้ว ผมอยากไปลอง test damage ว่ะ ผมโดดใส่ carry ไงแล้วผมกดรอไงแล้วผมปาดใส่ carry อุ้ย ปาด carry คือหายเป็นข้อเลยแต่ว่านั่นยังไม่พอครับเราจะไปดาบแดง6เล่มและตอนนี้ครับผมจะขายรองเท้าครับเพื่อขึ้นดาบแดงเล่มที่6มาแล้วดาบแดง6เล่มคุณด้วยผมอยากซัดว่ะ25เลยป่ะคุณด้วยเข้าไปนัวเข้าไปนัวเข้าไปนัวเข้าไปเข้าไปคุณด้วยเข้าไป คุณด้วยเข้าไปอีกเข้าไปเข้าไป เฮ้ยมันถ่ายแล้วถ่ายเข้าไปแล้ว แล้วผมอันตีเข้าไปผมกดรอแล้วผมปาดไฟไฟไฟไอ้เหี้ยไม่โดนใครเลยชิบหาย
ไปละบาย
โอเคไปเจอกันไฟหน้าครับ แล้วผมมาไงผมกดรอไงผมไม่ไหวแล้วไงผม โดดใส่แล้วผมขอปาดใส่หนึ่งทีอุ้ย แทบร้องโอเคสวย แต่ตอนนี้ทำไง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
มันก็ไปอุ้ย ชิบหาย ผมกดรอแล้วผมโดดเข้าไปกลางวงแล้วผมปาดอยู่ สับเขาให้เจ็บมากไวโอแตก
โอ้โหไม่ถึงเลยวะ
ไวโอแตกผมปาดอีกรอบไวโอตายยังไงโอ้โหชุบแต่ว่ามันเคลื่อนไม่ทัน จังหวะนี้ผมรับไม่ไหวผมบางเกินถึงเวลาแล้วดิวดิวต้องทำสิ่งนั้นดิวทำสิ่งนั้นเอาเลยเอาเลยตีบ้านตีบ้านตีบ้าน <laughs> ชนะด้วยการแยกดันและนี่ครับคือแรงที่สุดของทาจิครับผมบอกเลยว่าการเล่นสายแรงที่สุดไม่ work เราไปเล่นสายปกติดีกว่าครับคลิปหน้าอยากดูแรงที่สุดตัวอะไรคอมเมนต์ไว้ bye